สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีนะครับ วันนี้พามาชมสวนบ้านพี่นะครับ มีไม้มาแบ่งครับ แล้วก็ มีไม้ในรังด้วยนะเดี๋ยวพาดูทีละต้นนะครับ อันนี้ ต้นอะไรนะพี่
ปลาบู่ทอง
ปลาบู่ทองนะครับ มีลูกออกข้างแล้วนะนี่ปลาบู่ทอง
น่าจะมีหัวใหญ่มากครับต้นเนี้ย
ใบฮับ
ใบฮาร์ปด้วยครับดูปลาบู่ทองนะ
เป็นบอนเก่าหายาก
ขอ 600 บาทครับต้นนี้บอนเก่า600 บาท อันนี้เมืองพิจิตรครับ เมืองพิจิตรนะครับ เป็นไม้ของครูปอนะครับ เอาไป600 บาทครับ อันนี้เป็นบอนกาบบานชื่นนะครับ แต่ว่าเขาไม่แดงนะไม่ป้ายนะตัวนี้เอาไป เดี๋ยวไว้จัดโปรดีกว่าไทยไลท์ เก็บโชว์ดิ ตัวนี้เทพอักษรานะครับ ด่างทุกใบนะครับ ตัวนี้ขอ500 บาทครับ เทพอักษรา
โอ้ย
เพชรเจ็ดสีครับ เพชรเจ็ดสีด่างเทพๆไปนะ ตัวนี้ขอ500 บาทเหมือนกันครับ
ท้ายนะ เรียกไม่มีของ
บอลกาบแหลมทองนะครับ กัดสีแล้ว ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ กาบแหลมทองเอาไป250
ไล่พวกนั้นก่อนนะ
เช็ดกล้อง
ไล่ตุ๊กตุ๊กก่อน
อันนี้บอลสีวันศุกร์ครับ วันศุกร์ เขาฝากขายเท่าไหร่
ของใครเขาสีเหรอ
ของพี่สี
ก็สี ไม่ต้องดูในใบจำไม่ได้แล้ว
จำ
เดี๋ยวทักมาหาพ่อค้าได้ครับทีหลัง
เดี๋ยวทักถามพ่อค้าที่หลังได้นะครับ วันศุกร์เผื่อใครอยากได้พ่อค้าจำไม่ได้ พี่ชายฝากไว้
ใช่
อันนี้เป็นลูกไม้ของครูปอนะครับ สายใหญ่แล้วนะกัดสีชมพูหวานๆเลย ตัวนี้ขอ500 บาทนะครับ เรนูนครนะครับลุ้นด่างนะครับ เรนูลุ้นด่าง ตัวนี้พ่อค้าขอ400 บาทนะครับ เรนูลุ้นด่าง
อยู่ไม่ก่อน
เอาเลย
ไม่ก่อนเลย
จัดการเลย
อันนี้ปานตะวันนะครับ บอลสีปานตะวัน300 บาทครับ สุดปรารถนาครับ สุดปรารถนากัดสีแล้วนะ เอาไป250ครับ สุดปรารถนาณเมืองนนท์ครับณเมืองนนท์
เปิดดูไม่พันไปก็ได้
ด่างมาหน่อยๆแล้วนะครับณเมืองนนท์ตัวนี้ขอ 600 บาทนะครับณเมืองนนท์
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ในฟาร์มเรา
ต้องเปลี่ยนบรรยากาศ
ปีมะโลงครับ ปีมะโลงขอ300 บาทครับ
อยากได้ทีละเสียงครับ
ราศีพฤษภนะครับ ไม้ของครูปอนะครับ ราศีพฤษภขอ250ครับ แผ่นดินเงินแผ่นดินทองนะครับ
สงสัยจะกลัวผมจริงไม่มานะ
ตัวนี้เอาไป250ครับ แผ่นดินเงินแผ่นดินทอง ทรัพย์เจริญครับ ใบกลมกิ๊กเลยนะไปโหดๆเลยครับทรัพย์เจริญขอ600 บาทนะครับ
เต็มเลย
เงินแสนแผงนะครับเงินแสนแผงขอ200 บาทนะครับเงินแสน
มีไม้จองเหรอ
เกาะเกร็ดลุ้นด่างครับเกาะเกร็ดลุ้นด่างไซส์นี้มีโอกาสลุ้นด่างได้นะครับขอ200 บาทแล้วกันครับเกาะเกร็ดลุ้นด่าง ลูกไม้ป้ายอาจารย์ปอนะครับขอ200 บาทครับ อันนี้เป็นแก้วมังกรครับแก้วมังกรด่างๆนะขอ200 บาทครับ
เก็บก่อนไม้ดังนะเอาหากันอยู่
บอลสีเดือนมีนานะครับตับเดือนมีนาหน้านี้ เป็นไม้ตับเดือนนะครับใบกลมๆตัวนี้ขอ600 บาทนะครับ เดือนมีนาหายากครับ พรมณีครับพรมณีขอ600 บาทเหมือนกันนะครับพรมณีบอลกราบนะครับ
อย่างนี้ก็ดีไม้ได้แดด
อันนี้เป็นขุนไกนะครับขุนไกขอ400 บาทนะครับป้ายสวยๆเลย นี่นะครับ ขุนไก ต้นนี้ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับ เขาเปิดด่างมาแล้วนะ พ่อค้าขอ500 บาทนะครับต้นนี้ เป็นลูกไม้อาจารย์ปอบอลกาบนะครับ ขอ200 บาทครับ ลูกไม้อาจารย์วิรัตครับกับสีชมพูสวยๆนะครับกระดูก ชัดเจนนะครับตัวนี้เอาไป300 บาทครับ นี่อันนี้เขา สั่งไปแล้ว
สั่งแล้ว
อันนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับมีชื่อครับพ่อค้าจำชื่อไม่ได้ขอ200 บาทครับ ทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์ไซส์นี้ขอ200 บาทแล้วกันครับ เขื่อนศิริกิติ์ครับเขื่อนศิริกิติ์200 บาท ลูกไม้อาจารย์ปอครับสีสวยๆเลยนะตัวนี้ขอ250นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ครับลูกไม้ขอ200 บาทนะครับ นี่ครับลูกไม้หวานๆนะ200 บาท
ไม่ใช่เรื่องของ
อันนี้เป็นบอลจังหวัดนะครับจังหวัดกาญจนบุรีตับจังหวัดอีกตัวนะครับตัวนี้ขอ200 บาทนะครับกาญจนบุรี หงสุวรรณครับหงสุวรรณ50 บาท นี่ลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ200 บาทนะครับ มัคควาลังสรรค์ครับมัคควาลังสรรค์ขอ200 บาทนะครับไซส์โตแล้วนะ พรหมพิมานครับพรหมพิมาน700 บาทนะครับ อันนี้
ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎครับยอดมงกุฎ700 บาทนะครับ จังหวัดสุโขทัยครับสุโขทัยของอาจารย์ปอนะครับ200 บาท เศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้านขอ800 บาทนะครับ บอลกาบบางปะอิน กาบบางปะอิน500 บาทนะครับ ชมพูเอ้ย
ศิลาศิลา
ศิลาหุ้มทองครับต้นนี้800 บาทนะครับศิลาหุ้มทอง พรหมพิมานครับเฮ้ยอับสรสวรรค์
อับสรสวรรค์
อับสรสวรรค์700 บาทครับ ชมพูทวีปครับชมพูทวีป700 บาทครับ
นี่ผมพี่มา
นี่ผมพิมานนะครับ700 บาท ปราสาททองนะครับปราสาททองขอ250ครับ พญามนนะครับพญามน200 บาทครับ
ไปเลย
อันนี้ขุนรัตนวุฒินะครับบนใบไผ่หายากนะขุนรัตนวุฒิขอ250ครับ อันนี้หลวงล่าเสน่หาครับหลวงล่าเสน่หาขอ200 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายศิลานะครับเอาไป200 บาทครับ นี่เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับพอโตใหญ่แล้วเหมือนคล้ายน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับแต่ใบเขาไม่กลมเฉยๆกับสีคล้ายกันขอ300 บาทนะครับลูกไม้ด่างอาจารย์ปอ อันนี้ไอ้ปราสาททองใช่ปะ ไม่ใช่ดิ
ไม่น่าจะใช่
อะไรว่าลืมชื่อ
พ่อค้าจำชื่อไม่ได้
พ่อค้าจำชื่อไม่ได้นะครับเอาไป250ครับต้นนี้
ทับทิมเมืองจันทร์นะ
ทับทิมเมืองจันทร์ครับทับทิมเมืองจันทร์เอาไป250ครับ
จานตู้นี้นั่นไหมจาน
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่หรอก
อันนี้ เทพเทวฤทธิ์แผงนะขอ200 บาทครับ ชายชนครับชายชน300 บาทนะครับ ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับชมพูหวานๆเลยต้นนี้ขอ
สีสวรรค์
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกไม้
ลูกไม้
ตัวนี้เอาไปเท่าไหร่ดี250ครับ สวยๆแบ่งปันเลยครับ นี่ก็ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับสีชมพูสวยๆนะครับไซส์นี้โตแล้วนะเอาไป250แล้วครับ ไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐี300 บาท สีสวรรค์ชมพูสวยๆนะตัวนี้ขอ200 บาทครับ นี่ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ250นะครับ จังหวัดนะจังหวัดอะไรเวียนเนี่ย จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือเปล่า
มีสิทธิ์ไม่แน่ใจ
เป็นไม้ตับจังหวัดนะครับไม่แน่ใจว่าใช่แม่ฮ่องสอนไหม
เดี๋ยวทักมาถามอีกที
เอาไป200 บาทครับ อันนี้ก็ลูกไม้นะครับลูกไม้เปิดด่างนะ200 บาทครับ อับสรสวรรค์อีกต้นนะครับ ต้นนี้ไป700 บาทครับ ชายชนครับชายชน300 บาท นี้บนกาบอาจารย์ปอนะครับ
ส่งให้พี่เลย จะได้เอาลังใส่ของ
200 บาท
จะได้เอาลังใส่ของ
นี่กาบอาจารย์ปอนะครับกัดสีสวยนะครับ250ตัวนี้เป็นไก่ทองนะครับบอลสีไก่ทองนะเอาไป300 บาทครับไก่ทอง
มีสองต้นนะครับไก่ทอง
มี 2ต้นนะครับไก่ทองต้นละ300นะครับ กัดสีสวยมานะครับไก่ทองแดงแป๊ดเลยครับ อันนี้เจ้าหญิงนะครับบอลสีเจ้าหญิง ขอ500 บาทนะครับ อันนี้ลูกไม้อาจารย์ปอครับมีเปิดเปิดด่างๆนะครับตัวนี้ขอ500 บาทนะครับ สวย ลูกไม้ด่างเข้มๆนะครับของอาจารย์ปอ250ครับ จังหวัดสงขลาครับ สงขลาไป250ครับมี2กระถางนะสงขลา นี่นะครับ ทศกัณฐ์ครับทศกัณฐ์ไซส์นี้ขอ250พอครับกำลังกัดสี ตัวนี้ก็ลูกไม้อาจารย์ปอครับกัดสีสวยมากครับต้นนี้เอาไป300 บาทครับ ต้นนี้เป็นเหลืองอะไรพี่ ทุ่งรัตนาปุ๋ย
อืมของฉัน
เนี่ยต้นนี้เป็นไม้เหลืองนะครับพ่อค้าจำชื่อไม่ได้ไม้เหลืองพ่อค้าจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ครับ
เอาไป250ครับ
เอ๊ จำไม่ได้ใช่ไหม
ลูกไม้อาจารย์ปอครับ250นี่ก็ลูกไม้อาจารย์ปอครับกัดสีสวยๆคล้ายๆพวกรัตนรุ่งเรืองนะ ไป250ครับ ก็ลูกไม้อาจารย์ปอครับสีชมพูหวานนะตัวนี้250ครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ชั้นใบดีเอาไป200 บาทครับ อันนี้คุณหญิงทองม้วนครับไซส์โตแล้วนะคุณหญิงทองม้วนตัวนี้ขอ300นะครับไซส์โตแล้ว นี่เป็นลูกไม้ครับกระถางละ200นี่ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ อย่างนี้เห็นสีชมพูหวานเลยนะ250ครับ
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ก็สีชมพูหวานนะครับมีฮับฮับด้วยนะตัวนี้ของอาจารย์ปอนะครับ250
ชุดนี้ได้ไหมจ๊ะ ชุดนี้ได้ไหมจ๊ะ
ใช่
ใช่ครับ
เอาตัวนี้มันเคลียร์มาจากบ้านของผม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ของผม
ใช่นะ
องคุลิมานครับองคุลิมานกัดสีแล้วนะ250ครับ
นี่ก็ทางกันป่ะจ๊ะ
อืม
สองลัง
ลูกไม้อาจารย์ปอครับมีป้ายๆด้วยนะต้นนี้สายดำเข้มๆเลยนะขอ250ครับ
เดี๋ยวร้านนี้เราจะใส่ไม้
ลูกไม้อาจารย์ปอครับสีชมพูหวานๆนะครับ
ส่งอันนี้ดีกว่าส่งอันนี้ดีกว่า
250ครับ
ตรงนี้เพื่อทีเดียวเลย
ขุนรัตนวุฒินะครับขุนรัตนวุฒิเอาไป300บาทครับ
อันนั้นไม่ใส่ อาจจะใส่ไม่สั่ง
อ๋อใส่ไม่สั่งเนี่ยมาไว้นี่เนี่ยอันเผื่อมันรั่ว
ได้
ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ
ดู
กัดสีเข้มๆนะครับเขาออกมาที่แรกจะเขียวเดี๋ยวเขาจะเข้มที่หลังขอ250ครับ นี่เดี๋ยวใส่นี่นะพี่
ได้หลบก่อนนะหลบก่อนต่อตรงนู้น
นี้กำแพงแสนครับบอลสีกำแพงแสนนะไซส์โตแล้วนะครับ
ตรงนั้นจะได้ต่อไปเลย
ขอ 250ครับ เทพอัศราครับตัวนี้ด่างติดใบหน่อยๆนะ ตัวนี้ขอ250เหมือนกันนะเทพอัศรา นี่ไม้ไว้จัดโปร
จัดโปร นี่จัดโปร
อันนี้ องคุลิมานะครับ250ลูกไม้อาจารย์ปอครับสายเข้มๆนะดุๆเลยครับตัวนี้ขอ250ครับ อันนี้เศรษฐีหมื่นล้านนะครับดูใบใหม่เขาด่างสวยนะด่างทุกใบนะครับ หมื่นล้านนี่ใบนี้ก็ครับ ตัวนี้ขอ600บาทครับหมื่นล้าน ตัวนี้สุดรักครับ เปิดด่างมาแล้วนะสุดรักขอ300บาทพอไซส์ใหญ่ละ อันนี้ นกสดายุนะครับบอลสีนกสดายุตับรามเกียรติ์นะ ขอ250ครับนกสดายุ ลูกไม้อาจารย์ปอครับ สายเข้มๆเลยนะครับตัวนี้ขอ250ครับ อันนี้ไก่มีไก่อะไรนะ
แกมงคล
ไก่มงคล ไก่มงคลนะครับเป็นไม้ของอาจารย์มงคลขอ250ครับ เทพอักษราครับด่างนะนี่เห็นแต่เขาด่างอยู่ที่แข้งครับยังไม่ขึ้นใบ ขอ250ครับโคตรถูกครับแบ่งปันเลย อันนี้ อะไรดี ดอนเจดีครับ
ดี
ไม้ประกวดนะดูชั้นใบเขาครับดอนเจดีสวยมากเอาไป250ครับต้นนี้สวยมาก นี่ก็เป็น ลูกไม้ใบยาวของอาจารย์ปอนะครับดูใบเขามีหลายๆขอ250นะ นี่ก็ของอาจารย์ปอครับ250ต้นนี้เป็น ลูก ธาตุบางแก้วครับลูกธาตุบางแก้วต้นนี้สวยมากครับขอ250 ต้นนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับ เขาด่างนะ แต่ว่าใบนี้ก็ออกมาเท่ครับ ดูด่างเอาไป250ครับ อันนี้เป็นหงเหินครับ หงเหินเอาไป200 บาทนะครับ หงเหินไซส์โตแล้ว ปราสาททองนะครับ ปราสาททองด่างชมพูนะตัวนี้ เอาไปเท่าไหร่ดี ปราสาททองขอ300แล้วกันนะครับ ดาวเคียงดินครับ ตัวนี้เป็นดาวเคียงดินแผงจากน้ำเมืองนนท์นะ ขอ200 บาทพอครับ ดาวเคียงดิน
ยังไม่ต้องไม่สั่งยังไม่ต้องหรอก
วิชุดาครับ นางวิชุดา
เหลือแค่นี้แหละแค่นี้เนาะ
วิชุดาขอ350ครับวิชุดา ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงเขียวอย่างนี้ขอ200 บาทครับ
เดี๋ยวไปนู่นกันเลย
ลูกไม้กาบนะครับ ลูกไม้กาบขอ200ครับ อันนี้นะ ลูกไม้กาบขอ200พอ
ส่งมาพี่
เดี๋ยว อันนี้
หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อพูนครับ ต้นนี้ขอ400 บาทนะครับ นี่เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้ของอาจารย์ปอนะครับ
สวยมากเลยครับต้นนี้
สวยมากครับไซส์โต ต้นนี้ขอ เอาไปแบ่งปันเลยครับ300 บาท
ชั้นใบสวยมากเลย
ชายชนครับ ชายชนไซส์นี้พ่อค้าขอ250พอ แสงโทรศัพท์เป็นไรเหมือน drop ลงเร่งแสง <laughs> ศิลาหุ้มทองด่างนะครับ นี่เขาเปิดด่างมาแล้วต้นนี้ขอ800 บาทนะครับ เปิดด่างมาแล้ว ลูกธาตุบางแก้วนะครับ ไซส์โตนะครับ ฟอร์มสวยๆเลยต้นนี้ขอ250ครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ ไซส์โตนะครับ ไซส์ใหญ่ตัวนี้ขอ800 บาทนะครับ ด่างสวยๆเลย นี่เป็นลูกไม้ด่างครับ ใบสวยๆนะครับ ใบเขาจะเท่ดี ตัวนี้ขอ1,000 บาทครับ อันนี้ลูกยอดมงกุฎนะครับ ลูกยอดมงกุฎตัวนี้ เอาไป200 บาทครับ ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ250ตัวนี้เป็นลูกไม้อะไรผมลืมชื่อไปแล้ว
ตัวนี้สวยมากครับ
แต่เขากัดสีสวยนะครับดู ตัวนี้ขอ500 บาทนะครับ
สวยมากเลย
สองฝั่งโขงครับ สองฝั่งโขงหน้าสวยๆเลยนะตัวนี้ขอ800
ไซส์ใหญ่
บาทนะครับไซส์ใหญ่
โอ้ต้นนี้
ตัวนี้มงคลปฐมนะครับ ป้ายสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้มงคลปฐมไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้เอาไป1,500 บาทครับ ไม้เล็กกันมากนะครับ
ได้สวยเลย
อันนี้มนต์สวรรค์นะครับ แดดมันสะท้อน มนต์สวรรค์เอาไป200 บาทแล้วกันครับต้นนี้
วางเดี๋ยวจัด
อันนี้ไม้ประกวดครับดุสิตธานี250ชมพูทวีปครับใบเดียวมาโหดๆอย่างนี้เลยพ่อค้าขอ400 บาทนะครับชมพูทวีป
ป้ายโหดมากเลยครับ
อันนี้สองฝั่งโขงครับสองฝั่งโขง300นะครับสองฝั่งโขงมี2กระถางนะครับ ไซส์กำลังกัดสีนะ อันนี้เทพอะไรพี่
เทพคีรีป่ะเทพคีรี
เทพคีรีป้ายนะครับเทพคีรีป้ายตัวนี้ขอ800 บาทนะครับเทพคีรี
พ่อค้าเราก็จำไม่ค่อยได้ครับ3 รอบนะครับต้นนี้
ค้าเราก็
เทพเทวฤทธิ์ครับ
งานน้อยครับ
เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้ขอ800 บาทนะครับ พี่นัทตัดใบนี้ออกเป็นเทลา เศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้าน500 บาท
เกิดจากที่
ไออันนี้ ชื่ออะไรวะ ไม้ของแบงค์สั้นนะลืมชื่อ
มณีจันทร์ป่ะณเมืองจันทร์
อ๋อน้ำเมืองจันทร์ครับ
ณเมืองจันทร์
บอลสีน้ำเมืองจันทร์ต้นนี้ขอ1,500 บาทนะครับ
ณเมืองจันทร์
อันนี้อะไรนะพี่นะ
ไหนเอ่ย โอ้ซับนริน
บอลสีซับนรินนะครับขอ300 บาทนะครับซับนริน กำลังกัดสีครับ อันนี้ชินบัญชรนะครับชินบัญชร ขอ
มี3กระถางครับ
มีสามกระถางกระถางเท่าไหร่ดิพี่
300
กระถางก็300นะครับชินบัญชรนี่นะครับ
มี3กระถาง
มีสามกระถางนะครับ นี่ครับสวยๆเลย
อ้วน อ้วนยังไม่กลับอ้วนไม่ออกมาเลย ยัง
ยังครับเกาะเกตครับ
ค่ำ
เกาะเกตด่างสวยๆนะครับตัวนี้ขอ600 บาทนะครับแบ่งปันเลยนะครับ
มันก็อยู่นี่เนี่ยไม่ไปไหน
เจ้าจักรพรรดิครับเจ้าจักรพรรดิขอ400 บาทนะครับต้นนี้
ขุมทอง
ขุมทองครับขุมทองไซส์โตแล้วนะขอ400 บาทนะครับ วันเสาร์ครับวันเสาร์ใบกลมน่ารักนะครับขอ1,500 บาทครับมี2กระถางนะ ถูกกว่าคนเจ้าอื่นแน่นะครับ1,500 บาทเขาขายกัน2,000ขึ้นครับ นี่นางสุชาดาสุชาดาขอ300 บาทนะครับ
ก็กัดสีสวย
เลยคนนี้
ดูโบราณมั้งครับ ธรรมดาตอนนี้ จับตรงนี้ก็ได้เลย
นี่เป็นลูกไม้บนเก่าอาจารย์ปอนะครับ กัดสีสวยๆนะขอ3เอาไป250แล้วกันครับบนเก่าอาจารย์ปอ พ่อค้าแบ่งปันครับ
ราคาแบ่งปันนี่สวยมากต้น
ตัวนี้สวยมากครับดูเป็นไม้กัดสีสวยนะ พ่อค้าขอ500 บาทนะครับต้นนี้ ครับขายตามความสวยนะครับ นี่ลูกไม้บอนกาบของอาจารย์วิรัตนะครับเอาไป250ครับไซส์ตัวละ นี่ก็เป็นของอาจารย์ปอนะครับ250นี่ครับเป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอบนกาบนะครับ250นี่เมืองคอนบุรีครับเมืองคอนบุรีกัดสีสวยๆนะขอ250แล้วครับของอาจารย์ปอ คุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนก็250ครับ ลูกธาตุบางแก้วครับสีแดงๆสวยๆนะ250ไก่อัมพันธ์ครับไก่อัมพันธ์สวยๆก็250ครับ ตัวนี้ เทพกนกผม
ไม่แน่ใจ
เป็นลูกไม้แล้วกันครับลูกไม้อาจารย์ปอนะ250ครับ
ชื่อไม่ได้ครับชื่อไม่ได้
เกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ดลุ้นด่างตัวนี้ก็250นะครับ อันนี้เป็นไม้ตับรามเกียรติ์นะครับหนุมานหักด่านครับ หนุมานหักด่านตัวนี้ขอ400บาทนะครับไซส์โตแล้ว
วางปันวาง หลบ เดี๋ยวจับตรงกระป๋องเลยครับ
สองฟองโขงครับหน้าแดงๆสวยๆเลยนะขอ400บาทนะครับ เทพเทวฤทธิ์ครับ800บาทครับ นี่เป็นเกาะเกร็ดนะครับ
อันนี้เกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ด
อันนี้เรนูเนาะ มันคล้ายกัน
นี่เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดนะครับตัวนี้ขอ 1,200 บาทแล้วกันครับด่างสวยๆ อันนี้ก็เกาะเกร็ดไง หรือเรนูเรนูเนี่ย
อันนี้เรนูครับเรนู
ตัวนี้เรนูนะครับตัวนี้ขอ 1,800 บาทพอครับด่างสวยๆเลยนะเรนูนครนะครับ พรมณีนะครับบอลกาบพรมณีขอ600
พร
บาท อันนี้นางลากสดครับเหมือนเขาจะไปป้ายเหมือนกันนะ
ลากสุด ส่งมานี่ก่อนนะจะได้ไม่ขวางมาก
แต่ใบใหม่มาเขาหลุดครับ เอาไป250ครับแบบนี้นะ
มาได้ เพชรเมืองนนท์นะเนี่ย
เพชรเมืองนนท์ครับหลอดใหม่มาด่างเหลืองเลยนะตัวนี้ขอ 1,000 บาทแล้วกันครับ ชมพูทวีปครับป้ายแดงสวยๆเลยนะตัวนี้พ่อค้าขอ400 บาทพอครับ นพเก้าครับนพเก้า นพเก้าไซส์นี้ขอ500 บาทนะครับ
เมืองใหม่
ตัวนี้เมืองใหม่นะครับเมืองใหม่เอาไป500 บาทครับเมืองใหม่
โอ้ต้นนี้
นี่อันนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับไซส์ดีฟอร์มสวยครับขอ300 บาทนะครับต้นนี้ ตะกลพระเกียรติครับตะกลพระเกียรติขอ250ชายชนครับชายชนแดงมาแล้วนะครับแดงอย่างโกรธใครมาเลยใบนี้ครับเอาไป250ครับ
โอ้โห แน่นอนครับ
ตัวนี้ก็ไซส์โตแล้วนะขอ250ครับป้ายทุกใบนะ
ศิลา
ศิลาหุ้มทองตัวนี้ขอ
500 บาท
เอา500 บาทพอครับแบ่งปันเลย
ครับผมแบ่งปันเลย
เอามาดูในตู้กันมั่ง
แอนเปิดตู้เปิดดู เดี๋ยวผมยกหลบไปได้ครับ
เอาดูไม้ในตู้บ้างครับ
ให้ดูตู้เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมหลบให้กัน
เดี๋ยว อันนี้มีไม้ในตู้บ้านพี่นานะครับ
ไม้แม่พันธุ์นะครับอันนี้แม่พันธุ์
อันนี้บัวกันหาเอาเท่าไหร่ดีพี่
1,000
ตัวนี้เอาสักขอสัก12,000แล้วกันนะครับ
ใหญ่แล้วนะครับ
ป้ายมาหดใหญ่แล้วนะครับ อันนี้รัตนรุ่งเรืองนะครับ ด่างทุกใบนะครับรัตนรุ่งเรืองขอ 7,000 บาทนะครับตัวนี้ เผื่อใครสนใจครับ นี่ซับพูนผลนะครับเดี๋ยวซับพูนผลเพิ่งจอมไปนะครับรอลูกแล้วกันทับจำนวนไว้ อันนี้หลวงตาเมืองครับหลวงตาเมืองขอ 9,000 บาทนะครับป้ายแดงทุกใบนะหลวงตาเมือง นี่มณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชรขอ 4,000 บาทนะครับป้ายสวยๆเหมือนกันนะตัวนี้
เข้าไปได้ป่ะ
ได้ ศิลาหุ้มทองครับศิลาหุ้มทองขอ 3,000 บาทนะครับด่างสวยๆ
เทศเลยนะครับ กุหลาบเวียงพิง
กุหลาบเวียงพิงครับเป็นไม้ของครูปอนะครับกุหลาบเวียงพิงยังไม่ค่อยมีใครมีนะครับต้นนี้ นี้เขาแบ่งมาให้ ต้นนี้ขอ 4,000 บาทแล้วกันครับ กุหลาบเวียงพิง เดี๋ยวดูมงคลปฐม
อ้าวด่างนะร้ายใหม่นะก็ด่าง
มงคลปฐมนะครับมงคลปฐมตัวนี้กัดกระดูกแบบว่าโคตรแดงเลยนะครับ เหมือนไม้เป็นมือแรกๆเนาะต่อจากครูปอมา กัดสวยมากตัวนี้ขอ 3,000 บาทนะครับ เอื้อม นี่ณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์แต่เป็นไซส์จอมนะครับจอมนานแล้วครับติดแล้วตัวนี้ขอ 4,000 นะครับณเมืองนนท์ 4,000 บาทไม้จอม นี่นางรักสดครับ นางรักสดป้ายทุกใบนะครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับ นางรักสดส่วนมากจะแยกหน่อถึงจะป้ายสวย
นี่งามวงวาน
ตัวนี้ขอ 1,800 นะครับ
งามวงวานอยู่ไหน
อะไร
งามวงวานเอาแค่นี้
จะเอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวดู
ท้ายไว้
ไม้น้อยๆทางร้านทำไว้เยอะเลยนะครับต้องรอก่อน
มีจำนวนแบ่งปันกันได้ครับ
มีจำนวนแบ่งปันให้ตลอดครับอันนี้เป็นกาบบานชื่นนะครับ แต่ว่ากาบหลุดตัวนี้ขอ50 บาทครับ นี่เป็นลูกไม้กัดสีนะครับคล้ายๆฮกหลงแต่เขาไม่ใช่ฮกหลงนะครับสวยกว่า50 บาทครับ
แบ่งปันเลยครับราคา
เทพเทวฤทธิ์ครับเทพเทวฤทธิ์ต้นนี้ลุ้นป้ายนะครับตัวนี้ขอ50 บาทครับแจกท้ายได้3กระถาง
แน่นอนมากครับ
<laughs> ครับสนใจติดต่อ ผมจะได้ตลอดนะครับกบบอลสีเบอร์ 0855984392 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ